สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูต้นสตอนะคะ นี่ค่ะต้นสตอนะคะ สูงมากเลยนะคะ นี่นะคะ กำลังออก ออกช่อนะคะ เป็นพวงๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมเห็นไหมช่อมัน นี่นะคะ ต้นสตอนะคะ เป็นช่อแล้วค่ะ เดี๋ยวนะ จะซูมให้อีกทีนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ นี่ค่ะช่อสตอนะคะ สตอค่ะ จะได้กินแล้วนะ นี่ช่อมันนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สตอค่ะ สตอทางใต้นะคะ จะได้กินแล้วนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นฝักแล้วเห็นไหม นี่ค่ะ เป็นฝักแล้วนะคะ สตอค่ะ สตอทางใต้นะคะ เริ่มเป็นฝักแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะได้กินแล้วนะคะเพื่อนๆ โอเคเนาะ นี่คือต้นสตอนะคะ จะได้กินแล้วค่ะ นะ นี่ค่ะ ต้นสตอนะคะ ดูนี่นี่นี่ช่อ ช่อเยอะเลยนะ ได้หลายช่อมากเลยนะคะ ต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ต้นมันนะคะ ต้นสตอนะคะเพื่อนๆ เราก็จะได้กินแล้วนะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ